สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนสดาบทวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ เป็นตัวแทนศิษย์เก่า วันนี้จะมานำเสนอ แล้วก็ให้โอกาสทางการศึกษาที่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะคะ รับชม รับฟัง ติดตามให้จบคลิปนะคะ แล้วโอกาสดีๆ จะมีสำหรับคุณ เชิญค่ะลูก
ครับผมนายธีรพัฒน์จีบ้งมาจากโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระนครเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่มาเรียนที่หนึ่งปีนะครับ ที่มาเรียนที่หนึ่งปีเนี่ยคือ หนึ่งปีนี่คือ ได้ได้ความรู้มากมายนะครับ เรียนเกี่ยวกับช่างไฟ ช่าง ช่างปูนช่างไม้ตะไบ ตีเหล็กนะครับก็คือได้ความรู้ติดตัวเราไปด้วยนะครับ ผมก็เลย คิดว่าการเรียนช่างไฟก็คือดีสุดแล้วครับ แล้วก็แท้ด้วย <laughs> ครับ มาอยู่ที่นี่ก็ข้าวข้าวอยู่ข้าวอยู่ข้าวอยู่ครับ อยู่ก็อยู่ฟรีครับ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำครับอยู่อยู่สบายครับ เรียนทุกทุกวันครับ จะได้ อาชีพที่ตัวเราด้วยนะครับ ผมก็จบจบมาแล้วจบแล้วครับ ผมก็เลยไปทำงานที่สมุทรปราการครับ ก็เลย ไปทำเกี่ยวกับไฟไฟฟ้านะครับเงินเดือนก็มือมือกว่านะครับ มือกว่าตอนนี้ก็ผมก็ มารับใบ ใบนี้ครับ ใบที่ผมไปสอบมาครับโรงงานโรงงานไฟฟ้าครับ วอลเกจะมีแล้วพอสตีมา แล้วจะให้สอยแล้ว เอ่อวิทยาลัยเด็กเพื่อนเนี่ยให้แล้ว ให้ฟรีต่อเหลือมีที่ปีบะที่โนดฟรีแต่เหลือบะ อะคนเนี่ยไอโดแต่บะปื้อแหวลูใส่ใส่ยีเนี่ย ที่ก็เนี่ยแล้วไปไอโดซอนอะไรเนี่ยมั้งแค่สอนเลยวิทยาลัยสารพัดชาติเพชรบุรีมั้ง คนเนี่ยยาโดแล้วปื้อแล้วแหวแล้วอ่าบางปีดูเนี่ยสอนอะไรไปก็มาโมเพชากันเนี่ยนะเว้ย คนเนี่ยแค่ไปแล้วแค่แต่แค่กลัวเดี๋ยวแล้วก็มาแล้วก็โมเพชา แค่จากเรื่องเนี่ยแต่บ้าปีบ้าแล้วมาบ้าเนี่ยเราตอบไปได้มั้ง มาไม่บ้าเนี่ยปลาเดี๋ยวที่เราไปแค่เลย แล้วพอดมาแล้วบอกกอดปกติแบบจีจีลาดูเถอะ คนนี้จะกระตื้อรีมันจะกระตื้อแต่แค่พอดมาจีลาดอกคู่นี้นี่นี่ดาวนี่แค่แค่ดับเลยตระดอกจะเรียกต่อเดี๋ยวนี่บ้าเลยดีมั้ง นี่เลยวิ่งเนี่ยเลย แต่มาแกละครูแกละ ตระแกละ กาละมาเมื่อภาษาที่ละ ดับเลยมั้ง
เห็นไหมคะ นี่คือโอกาสของเด็กคนหนึ่งที่อยู่โป่งลึกบางกลอย แต่อย่าลืมนะคะ ท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตรงเนี้ย โอกาสมีอยู่เสมอนะคะ ขอให้เลือก ตอนนี้เป็นหลักสูตรแค่หนึ่งปีนะคะ จบแล้วมีงานทำแน่นอนเหมือนที่เด็กคนนี้นะคะ ธนพัฒน์ได้โอกาสในการเรียนการสอนจากโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทกำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ ตอนนี้รับรุ่นละ สามสิบ คนนะคะ เท่านั้นก็รับสมัครถึงเดือนเมษายนค่ะ ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ โอกาสดีๆ มีเสมอตัวอย่างที่เห็นนะคะ จะสร้างคุณค่าสร้างการมีงานทำได้กลับไปดูแลคนที่เรารัก แล้วก็รับประกันการมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาชีวะสร้างช่างฝีมือค่ะ
ขอบคุณรเก้าขอบคุณรสิบ ขอบคุณสนพ ขอบคุณวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ขอบคุณผอขอบคุณรยพา ที่มอบโอกาสดีๆให้ผม ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ